สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นอนุบาล1โรงเรียนบุญคุ้มราชบำรุง วันนี้กลับมาพบกับคุณครู เอิร์นอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันเด็กวันครูกันนะคะ สาระที่ควรรู้ สาระที่1ความสำคัญของวันเด็ก สาระที่2คำขวัญวันเด็กประจำปี สาระที่3หน้าที่ของเด็ก สาระที่4ความสำคัญของวันครู และสาระที่5การปฏิบัติตัวต่อครูและผู้ใหญ่อย่างมีสัมมาคารวะนะคะ สาระที่1ความสำคัญของวันเด็ก วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์และความสำคัญคือ ให้เด็กๆตระหนักถึงหน้าที่ตนเอง ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม และให้ประชาชนเห็นความสำคัญของเด็ก สาระที่2คำขวัญวันเด็กประจำปี เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าใครให้คำขวัญในแต่ละปี ผู้ที่มอบคำขวัญให้เด็กๆคือ นายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ซึ่งคำขวัญปีนี้ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เด็กๆได้ฟังแล้วอย่าลืมฝึกท่องและนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ สาระที่3หน้าที่ของเด็ก หน้าที่ของเด็กๆทุกคนก็คือ ไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน หาความรู้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็น กรอกน้ำ ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน ถูบ้าน หรืองานต่างๆที่เด็กๆสามารถทำได้ สาระที่4ความสำคัญของวันครู วันครูถูกกำหนดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กๆระลึกถึงพระคุณของครู และให้ครูตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง ซึ่งวันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปี และคำขวัญวันครูปีนี้ก็คือ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต สาระที่ 5 การปฏิบัติตัวต่อครูและผู้ใหญ่อย่างมีสัมมาคารวะ หน้าที่ที่เด็กๆควรปฏิบัติต่อคุณครูคือ รักและเคารพ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน มีระเบียบวินัย อ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญเป็นเด็กดีด้วยนะคะ สิ่งที่นำมาไหว้ครูได้แก่ หญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม ข้าวตอก วันเด็กปีนี้เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
1 มกราพวกเรายิ้มร่าต้อนรับปีใหม่ พอเสาร์ที่สองที่ไรเราดีใจกันเป็นหนักหนา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดี จัดเวทีให้เราเริงราเสาร์ที่สองของเดือนมกราพวกเรารู้ว่าเป็นวันเด็กเอ่ย วันเด็กวันเด็กผ่านไปมีพานดอกไม้ธูปเทียนบูชา16เดือนมกรา16เดือนมกราเรากราบบูชาพระคุณของครูพระคุณพระคุณของครูพระคุณพระคุณของครู